กราบสวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาวัดบูรพาครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับครับบ่าวเตี้ยเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบ่าวเตี้ยจุดธูปขอเลขครับองค์ปู่พญานาคได้เลขเก้าหกหกครับท่านผู้ชมครับเก้าหกหกครับครับบ่าวเตี้ยเดินทางมาจะมาจุดธูปขอเลขใหม่เพื่อไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านงวดวันที่หนึ่งสิบหกตุลาหกหกครับ ตอนนี้บ่าวเตี้ยเดินทางมาในวัดแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะไปกราบไหว้องค์ปู่พญานาคเลยก็จุดธูปขอเลขครับ องค์ปู่พญานาคไปฝาก ตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ฝากทางบ้านงวดวันที่สิบหกตุลาหกหกนี่ครับบ่าวเตี้ยงวดก่อนบ่าวเตี้ยมาจุดธูปขอเลขกับองค์ปู่องค์ปู่ก็ให้บ่าวเตี้ยเก้าหกหกครับเก้าหกหกครับพอดีบ่าวเตี้ยเดินทางมากราบไหว้ขอจุดธูปขอเลขกับองค์ปู่ใหม่ครับ ครับตอนนี้รอกันครับว่าองค์ปู่จะให้เลขตัวใดเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่พน้องไป ไปเบิ่งตัวแรกครับครับตัวแรกองค์ปู่ให้แล้วครับเลขสี่ครับ ครับเบิ่งชัดๆครับครับตัวแรกเลขสี่แล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับตัวแรกเลขสี่ครับ ครับตัวแรกเลขสี่นะครับ ครับ ครับบ่าวเตี้ยไปเบิ่งตัวที่สองครับว่าองค์ปู่จะให้เลขตัวไหนครับ ครับเด็กซีนะครับท่านผู้ชมครับเด็กซีครับครับองค์ปู่ให้เด็กซีนะครับ ครับตัวแรกกับเด็กซีครับตัวที่สองกับเด็กซีครับ ครับงวดก่อนองค์ปู่ก็ให้เลขบ่าวเตี้ยเก้าหกหกงวดนี้ก็ให้ ให้ซีซีครับครับตัวแรกเลขซีตัวที่สองกับเลขซีนะครับเดี๋ยวรอรุ่นตัวที่สามว่า องค์ปู่จะให้เลขตัวไหนครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งตัวที่สามครับว่าจะเป็นเลขตัวใดเดี๋ยวรุ่นตัวเลขกับบ่าวเตี้ยพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับผมครับเลขห้าเลยครับท่านผู้ชมครับเลขห้าครับครับองค์ปู่ให้เลยครับสามตัวครับสี่สี่ห้าครับ ครับสี่สี่ห้าครับเบิ่งชัดๆครับ ครับสี่สี่ห้าครับ ครับบ่าวเตี้ยเดินทางมาจุดธูปขอเลขกับองค์ปู่พญานาคครับ ครับบ่าวเตี้ยก็เลยตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ครับสามตัวแล้วครับท่านผู้ชมครับครับเลขสี่สี่ห้าครับท่านผู้ชมครับ ครับสี่สี่ห้าเลยครับครับ หมุนเอาครับท่านผู้ชมครับหมุนเอาครับครับสี่ห้าห้าสี่ครับ สี่สี่ครับครับ ปากกามาจดไว้เลยครับท่านผู้ชมครับดูบักแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมครับเอาปากกามาจดไว้ บักแคปหน้าจอไว้ครับครับ ครับบ่าวเตี้ยกันเลยไปฝาก เอฟ ซี ฝากอยู่ทางบ้านนะครับ ครับวันที่สิบหกตุลาคมหกหกครับ ครับเพื่อเป็นแนวทางเลขรัฐบาลฉลากกินแบ่งครับ ครับความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ ครับมักกัดจัดเลยครับผมบ่มักกับเบิ้งพอกำเทิงครับ ครับการพนันมีความเสี่ยงครับครับ บ่าวเตี้ยก็มาติดตามตัวเลขฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน วันที่ สิบหกตุลาคมหกหกครับ ครับบ่าวเตี้ยก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้าน มีโชคมีลาภเฮงเฮงมันมันรวยๆครับงวดวันที่ สิบหกตุลาคมหกหกครับ ครับบ่าวเตี้ยก็มีคลิปมาฝากท่านผู้ชมตัวเพียงเท่านี้ ฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเลยนะครับครับเดี๋ยวพอกับบ่าวเตี้ยสามตัวตรงคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ